สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chanimour มาเริ่มกันเลย เกม Red Alert 2 โหมดเนื้อเรื่อง ฝ่ายพันธมิตร ปฏิบัติการที่ 3 Hail to the Chief เริ่ม
And in short order, we will all,
ในอีกไม่นานพวกเราทั้งหนุ่มสาว
young and old,
และผู้สูงอายุ ทั้งหลาย
pledge allegiance to our new leader,
จะขอให้คำมั่นสัญญาและ
Premier Romanov of the USSR.
ว่าจะจงรักภักดีต่อผู้นำคนใหม่ของเรา นายกรัฐมนตรีโรมานอฟแห่งสหภาพโซเวียต
Commander,
ท่านผู้การ
<laughs> your performance in Colorado was pretty darn impressive.
การปฏิบัติการของคุณในโคโลราโดมัน ประทับใจสุดๆ แต่หลายสิ่งมันก็เปลี่ยน ไปแล้ว
But things have changed since you've been away fighting.
ตั้งแต่ที่คุณออกไป สู้เนี่ยสงครามมันก็จบไปแล้ว
The war is over. What I've come to realize is
ผมมาตระหนักได้ว่าทั้งคอมมิวนิสต์และพวกเรานั้นต้องการสิ่งเดียวกัน
that the commies and us want the same things.
ฉันไม่ คิดว่า
I don't think we need to hear any more of that.
เราควรฟังต่อนะ เป็น ที่ประจักษ์แล้วว่าท่านประธานาธิบดี
It appears that the president and even General Carville are under the influence of a Soviet psychic beacon.
แม้แต่ท่านนาย พลคาวิล ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของเครื่องสัญญาณสะกดจิต
It's a mind control device developed by this man.
โซเวียตมันคือ อุปกรณ์ควบคุมจิตใจถูกพัฒนาขึ้นโดยคนคนนี้
This is Yuri.
นี่คือยูริ
Our intelligence sources now believe that Yuri and his psychic core are the ones responsible for compromising our defenses before the invasion.
แหล่งข่าวกรอง ของเราเชื่อว่า ยูริและแกน พลังจิตของเขา คือคนที่รับผิดชอบในการพูด คุยประนีประนอมกองกำลังป้องกัน ประเทศของเรา ก่อนที่จะเกิดการ บุกรุกตอนนี้โซเวียตได้ควบคุมประชาชนมากมายในพื้นที่
Right now, the Soviets control much of the population in the area. Oh,
โอ้
don't worry, Commander.
ไม่ต้องกังวลนะผู้การ
I'm not red yet.
ฉันยังไม่โดน หน่วย ข่าว กรองยังไม่ได้
Intelligence has not yet determined the exact location of the beacon, but you can be sure it will be heavily guarded by the Soviets.
กำหนดตำแหน่งของเครื่องส่ง สัญญาณที่แน่นอน แต่คุณจะดูออกได้แน่ มันมีการคุ้มกันอย่างแน่นหนาโดยพวก โซเวียต
I can link you to all the unaffected troops in the area.
ฉันสามารถ เชื่อมต่อคุณกับกองกำลังที่ยังไม่โดนสะกดจิตในพื้นที่ได้
Use them to destroy the beacon.
ใช้พวกเขาทำลายเครื่องส่ง สัญญาณ
With the beacon destroyed, the president will be free to secure a safer location.
เมื่อ เครื่องสัญญาณถูกทำลายประธานาธิบดีจะเป็นอิสระและถูกนำไปในที่ปลอดภัย
Establishing battlefield control. Stand by. This, sir, is our IFV. It is a multi-purpose raider capable of boosting the standard weapon capabilities of any infantryman inside. Battle control online.
โอเค Establishing Battlefield Control Standby เมื่อกี้เขาบอกว่าอันนี้คือยานนี้คือ IFV มันคือพาหนะอเนกประสงค์ที่สามารถส่งเสริมความสามารถของทหารราบ มันจะแปรเปลี่ยนรูปแบบอาวุธไปตามทหารราบที่ขึ้นไปนั่ง
Yes, sir.
แล้ว วิศวกรมันราบยังไงเนี่ย
Ready to roll. Engineering plans right here.
เอาให้ทำอะไร พวกโซเวียตได้บุกรุกเข้ามาที่วอชิงตันดีซีและใช้เทคโนโลยีสะกดจิตควบคุมผู้นำของเรา คุณต้องช่วยเหลือพวกเขาโดยการทำลายอุปกรณ์ส่งสัญญาณสะกดจิตนั้นซะใกล้กับทำเนียบขาว เป้าหมายที่ 1 ทำลายเครื่องส่งสัญญาณสะกดจิต คงไม่มีอะไรมากมั้ง
Building.
ตั้งฐานไป แมป
Good to go. On our way, sir.
ได้เงิน
Unit promoted.
ได้บัง
Securing position. High speed, low drag.
ได้ยศเหรอ
Construction options.
สร้างฐานธรรมดาเหรอ
Building.
Engineering, I won't be late.
ข้ามไปก็ได้มั้ง
Destination, Commander. High speed, low drag.
ติด อ๋อ มี โรงพยาบาล
On our way. Good to go. Bound forward. Orders! Orders! Moving out! Moving out!
Moving out.
นี่มาเอาชาวบ้านมาสู้กับเราเหรอ โอ้ยมาเอาชาวบ้านมาสู้กับเรา โอ้ยขอโทษนะชาวบ้าน ขอโทษอย่างมาก
Construction complete.
Double time.
Structure garrison.
เข้าตึกไปก่อนแล้วกัน
Structure garrison.
On the move.
Construction complete.
เอาไว้ก่อนแล้วกัน
Construction complete. The Soviets have taken Tesla technology to the final step.
โซเวียตพัฒนาเทคโนโลยีเท สลาไปถึง ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
A man in a Tesla-powered suit.
ทหารสวมชุด พลังงานเทสลา
These soldiers are excellent at destroying tanks
ทหารชนิดนี้จะต่อสู้ กับรถถังได้อย่างยอด เยี่ยมและสามารถ
and also seem to be able to power up Tesla coils with their extra energy.
เพิ่มพลังงานให้หอคอยไฟฟ้าแรงสูงเทสลาได้ด้วย
Structure garrison. Training.
เดี๋ยวข้ามเลยแล้วกัน ก็แค่สร้างกองทัพ
Able to comply. Building in progress. Tech building captured.
เจอแล้ว สัญญาณดาวเทียมมาแล้ว นี่คืออะไร Lincoln Memorial
Unit.
อนุสรณ์ลินคอล์นเหรอ
Unit ready.
Smithsonian Castle ปราสาทสมิธโซเนียน Smithsonian Natural History Museum พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติ สมิธโซเนียน
Unit ready.
นี่คือ Washington Monument อนุสาวรีย์วอชิงตัน ไม่มีธัญญา
Need a repair?
สะสมกอง กำลัง
Unit ready.
เท่านี้คงพอ
Destiny High Road. Ready to roll.
มีกำลังเสริมมา
Ready to roll.
นี่ไง เราจะไม่ใช้เครื่องบินนะครับ
Unit ready.
Outstanding. High speed bound forward.
ไป
Outstanding. Good to go.
Unit ready.
Bound forward. Securing position. Bound securing position.
เฮ้ย เฮ้ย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 
Unit lost. Unit ready.
พลาด
Moving.
Reinforcements have arrived.
No place to hide.
กำลังเสริมมาอีกแล้ว
Destination command forward. On our way, sir. I've got the knowledge.
ซ่อม
Blueprints.
ได้อะไร อ๋อได้กล่อง
Ready to roll. Securing position. On our way, sir.
Unit speed up.
Position.
ไปไล่ซ่อมให้หมดเลยแล้ว กัน
Good to go. Clear out the place.
ยิงหมา ผิดพรบทารุณกรรมไหมเนี่ย
Sir. Commencing assault.
ไม่อยากยิงหมาเลย
Outstanding.
อุ้ย เกือบ
Unit reporting. Need a repair?
ซ่อมเรียบร้อยได้อะไร
Ready to roll.
บี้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 เลย บี้ โอ้โห
Outstanding.
เสียงบี้นี่มัน
Forward. On our way, sir. Forward. Securing position.
Unit ready. Unit lost.
Drag.
Unit ready.
มีฐานเล็กๆ ไม่มีปัญหา
Engineering. Got the plans right here.
เฮ้ย
Yes, securing position. Unit reporting.
Engineering. Studying blueprints.
ยึดลงรถมันเลยก็แล้วกัน
Unit promoted.
นั่นแหละ
Building captured.
ได้เลย
Repairing. Our base is under attack. Building. New construction options.
โอ้ ได้ไลโน่แทง
Vehicle securing position. Securing position.
Building captured.
เฮ้ย <laughs> มันยึดคืน
Outstanding. Driver up.
ถล่มเลยแล้วกัน โอ้
Unit lost. Unit promoted.
กูบอดโคตรฉลาดเลย
Close.
โอ้เสียดาย engineer ตั้ง500 เหรียญ
I can go anywhere.
I've got the knowledge. Yes.
เหลืออันนี้กับอันนี้ไปอันนี้ก่อนแล้วกัน
Outstanding. High speed, low drag.
บวกมันเลย
Closing in.
Engineering.
engineer
Got the plans right here.
Yes, sir. Good to go.
เข้าไป อนุสรณ์สถาน
Good to go.
วินคอน
Securing position. Good to go. Commencing assault.
ได้หน่วยเสริมเพิ่ม จัดไป
Unit lost.
Yes, sir. Good to go.
I've got the knowledge.
ไม่สู้หรอก ต้องการรถซ่อมเพิ่ม รถซ่อม ซ่อมให้หน่อย รถซ่อม
Our base is under attack.
I have the tools.
Yes, sir. Bound forward. High speed, low drag. Vehicle ready.
Unit ready.
ซ่อมเร็วๆสิ ซ่อมช้า
Unit ready.
I have
Destination. Securing position.
ไป รถซ่อม
High speed, low drag.
Unit ready.
ต้องการรถซ่อมเพิ่มครับ มาหรือยัง มาเร็ว
Vehicle ready.
ๆ มาเร็วๆสิ ติดแร่อีก
On our way, sir.
ทำหน้าที่
Vehicle ready.
ซ่อมเสร็จหมดแล้ว โอ เค
High speed, low drag.
ไปเลย
Vehicle ready. Vehicle ready.
Unit ready.
Bound forward.
ไปไหนต่อ
Bound forward.
บุกอนุ
On our way, bound forward.
เอาอนุสาวรีย์คืน
Outstanding. Securing position. Commencing assault.
ทำลายรถแร่มันก่อน ทำลายรถแร่มัน
Rocket
ทำลายฐานมัน
assault.
Unit lost.
On our way. Outstanding. Driver up. High commencing assault.
High speed, low drag. Unit reporting.
ซ่อมอนุสาวรีย์
Fire zone confirmed.
I have the tools. Got the plans right here.
Ready to roll. Securing outstanding. Bound forward. Outstanding. Fire zone confirmed.
บี้บี้บี้มันเลย บี้นั่นแหละ
Fire zone confirmed.
Unit lost. Unit promoted.
ซ่อมไม่ทัน
Unit promoted.
เอาเฮ้ย <laughs> ระเบิดพวกตัวเอง <laughs> โถ่
Unit promoted.
ทำไมมันไม่ฉลาดเลยวะ เราเป็นคนเล่นนี่หวะ เบิ่งไม่หมด บึ้มไม่หมดบึ้มแม่งเลย
Unit promoted.
Closing in. Closing in. Closing in. Commencing assault. Bound forward.
Unit lost.
หนีก่อน
Unit promoted.
รถซ่อมเหลือ2คันก็ยังดี
Weapon ready. Destination commander.
9 Engineer ไปใส่รถซ่อม3ดาวจะเป็นยังไง
Vehicle ready. Unit reporting.
โอ้ไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่เลย
I have the tools. I won't be late.
เอาไว้ยิงเหมือนเดิม
Yes, sir. Vehicle ready.
พร้อม ไป
Securing position. On our way. Good to go. Outstanding. Commencing fire zone confirmed. High speed. Good to go. Commencing assault.
Unit promoted.
Bound forward. High speed, low
ยิงลูกระเบิดเหรอ ลูกระเบิดเหรอเนี่ย โอ้โห บึ้มบึ้มเลย แจ๋ว
Commencing assault. Good to go. Fire zone confirmed. Fire zone confirmed. Driver up.
อย่าให้เหลือ เล่นมันเลย
Ready. High speed, low drag. Outstanding.
<laughs> ไม่เหลือ
On our way, sir.
โอเคฐานสะกดจิต
High speed,
เนี่ยเหรอเครื่องส่งสัญญาณสะกดจิต ใช้ฟิกเบคอน
High speed. Securing position. Commencing assault.
มัน ชึบชึบ ไม่เหลือ
Unit promoted.
ยิงมันเลย ปึ้
Primary objective achieved.
ง
Incoming transmission.
คอปเตอร์มา มีการติดต่อเข้ามา
Commander,
ท่านผู้การ
whatever it is we're paying you, it isn't enough.
บุญคุณครั้งนี้ ชดใช้ไม่หมดผมไม่รู้ว่าคุณช่วยพวกเรา จากความวุ่นวายนี้ได้ยังไงแต่ผมต้องขอขอบคุณคุณอย่างยิ่ง
I don't know how you got us out of this mess, but I'm extremely grateful. After this is over, I'm going to promote you to
หลังจากเรื่องนี้จบ ลงผมจะเลื่อนตำแหน่งให้คุณอะไรก็ ได้ที่คุณชอบ
whatever you like,
นอกจากตำแหน่งประธานาธิบดี
except president. Keep an eye out, Commander.
<laughs> จับตาดูต่อไปนะผู้การ
I need you out there.
ผมต้องการคุณข้างนอกนั่น
Mission accomplished.
ภารกิจสำเร็จแล้ว กำหนด 30 นาที เล่นไป 20 เลยเหรอ ตัดออก ฝากกดติดตามด้วยนะครับ